ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Barbie Bullshit นะครับอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Channel นี้
ขอบใจจ้า
วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นโปรเจกต์ที่เงียบมากๆ ก็คือโปรเจกต์ Barbie Live Action
หยีข้าสิข้าฝันไปแน่
โปรเจกต์นี้อาจจะพูดไงดี ค่อนข้างเงียบๆมาก เพราะว่าไม่ค่อยได้มีการพัฒนาอะไรมากพอสมควร แต่ก็มีบ้าง ทีนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ่อโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นยังไงและพัฒนายังไงบ้าง
น่าสนใจนี่
อ่าโปรเจกต์นี้ก็เริ่มจากว่า Mattel ตั้งกลุ่มเล็กๆแบบพวกโปรดิวเซอร์ในบริษัทคุยกันว่าจะทำเรื่อง Barbie Live Action ไหม
เยี่ยมไปเลย
ต่อมาก็ได้ไปคุยกับ Sony และได้ประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่เขาสคริปต์แบบ สิบสาม เมษายน สองพันสี่ ประกาศว่าจะสร้าง Barbie Live Action ร่วมมือกับ Sony คือในช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบติ่ง Barbie คือดีใจมากที่จะได้เห็น Barbie Live Action
ไม่อยากจะเชื่อเลยสุดยอดไปเลย
มันได้เห็น Barbie อีก step หนึ่งตื่นเต้นมากในช่วงนั้น แล้วก็เงียบไปมาก เงียบไป เงียบไปมาก หลังจากประกาศก็เริ่มเงียบไป แล้วก็บอกคร่าวๆว่าจะมีเคนแล้วก็เพื่อนบาร์บี้ก็อย่างเช่นเทเรซาหรือนิกกี้ซัมเมอร์ซึ่งยังไม่ได้ confirm นะครับ แต่ที่ confirm คือมีเคนแน่นอน ต่อมาได้มีประกาศได้ตัวนักเขียนแล้ว ซึ่งแต่ละคนนี้ดีกรีออสการ์การันตีไว้เลย เป็นผู้หญิงชื่อว่าเจนนี่บริกและก็เดียโบลโคดี้และทีนี้ได้ถูกถามว่าจะอาจจะเป็นหนังที่ค่อนข้างเหยียดเฟมินิสต์ไหม
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ
อาจจะความที่บาร์บี้เป็นภาพลักษณ์ที่เป็น iconic อยู่แล้ว ที่เป็นที่จดจำว่ามีรูปร่างแบบตามพิมพ์นิยมที่ผู้หญิงสมัยใหม่สมัยนี้ที่ไม่ค่อยจะโอเคนะ ก็เลยว่าเอ๊ะจะจะทำให้เด็กติดภาพลักษณ์พิมพ์นิยมหรือเปล่า ทีนี้เขาก็ออกมาประกาศว่าทำนองว่าบาร์บี้เป็นคนที่อ่า independent คือยืนหยัดด้วยตัวคนเดียวทำอาชีพหลายอย่างมาก คือควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กมากกว่าอะไรเงี้ยเขาบอกเยอะกว่านี้
เธอต้องชอบแน่ รับรองได้
แต่ว่าผมสรุปจำสั้นๆในแค่นี้ต่อมาก็มีการจ้างนักเขียนใหม่มาเขียนบท สาม คนการก็ลินซี่เบียร์เบรนท์รอยัลแล้วก็ฮิลลารีวินสตันจ้างดูเป็นโปรเจกต์ที่แบบดูวุ่นวายมากต่อ
โอ้ปวดหมอ
ต่อมาเนี่ยก็ได้มีประกาศฉายว่าจะฉายในปี สองพันสิบเจ็ด สอง มิถุนาสองพันสิบเจ็ด นี่คือตอนนั้นคือแบบดีใจมากที่จะได้ดูบาร์บี้ในปีนี้สองพันสิบเจ็ด แต่ความจริงเขาก็เลื่อน ซึ่งต่อมาก็เลื่อนเป็น สิบสอง มิถุนา สองพันสิบเจ็ด คือเลื่อนขึ้นมาย่นเวลาขึ้นมาอ้ายมาแล้วกรี๊ดอย่างแรงช่วงนั้นอ่ะ ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันสิบหก ทางค่ายก็ได้ประกาศว่าจะเริ่มถ่ายทำในปี สองพันสิบเจ็ด และก็จะปล่อยฉายในปี สองพันสิบแปด จะอยู่ในเรท พี จี ก็คือเด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้ด้วยทีนี้ก็ปล่อยเรื่องย่อมาก็คือบาร์บี้จะอยู่ในโลกของบาร์บี้แลนด์ ที่ซึ่งเธอถูกขับไล่ออกจากโลกบาร์บี้แลนด์ให้มาอยู่ในโลกความจริง ทีนี้พอมาอยู่ในโลกความจริง เธอได้เรียนรู้ว่าความสมบูรณ์แบบมาจากข้างในไม่ใช่ภายนอก ซึ่งดูว่าก็ดูเรื่องราวจากที่ผมวิเคราะห์นะ คือมองว่าเป็นเรื่องราวที่ ไม่ได้โฟกัสว่าบาร์บี้จะ อ่าไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสบาร์บี้ตัวคนเดียวคนคนเดียวแบบที่เราเจอในการ์ตูน ว่าบาร์บี้จะรับบทเป็นคอรีนเป็นมาริอาเป็นคาร่าอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วนั่นจะเป็นแบบตุ๊กตามีแบบฟอร์มทั่วๆไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย น่าจะคล้ายๆ Barbie Life in the Dream House แต่มั้งที่เป็นตุ๊กตา ต่อมาก็ทางค่ายก็ได้ตามหาผู้กำกับผู้หญิง ซึ่งไม่รู้ว่าได้หรือยัง แล้วก็ตอนแรกโซนี่เล็งให้เอมี่ชูเมอร์มารับบท แล้วก็ส่งบทให้เธออ่าน ซึ่งเธอก็โอเค เธอยอมรับแล้วก็ประกาศว่าอย่างเป็นทางการว่าเอมี่ชูเมอร์ จะรับบทนี้ ซึ่งเอมี่ชูเมอร์เป็นนักแสดงที่ดังมากที่อเมริกานะครับ แต่ก็ ดังไม่ดังมากไม่หรอกก็ดังพอสมควร ทุกคนรู้จักได้รางวัลอะไรเยอะ ช่วงนั้นเธอแบบหลังจากประกาศแล้ว พวกแฟนโจมตีมากเพราะว่าด้วยความที่เอมี่ชูเมอร์ไม่ได้มีหุ่นที่เหมือนกับบาร์บี้มาก แฟนๆที่รอดูก็ไม่ค่อยพอใจที่จะได้เห็นบาร์บี้ที่รับบทโดยเธออะไรอย่างเงี้ย ว่าเออหุ่นเธอไม่ดี ไม่เหมือนบาร์บี้อะไรเงี้ยเอมี่ก็ออกมาตอบโต้ ซึ่งไม่รู้ตอบโต้คืออะไรเห็นเธอตอบโต้ในอินสตาแกรมช่วงนั้น ซึ่งจำได้ละ แล้วก็ต่อมาก็ได้มีการประกาศว่าเอมี่ชูเมอร์ออกจากโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เพราะว่าแรงกดดันนะ แต่ว่าคิวงานไม่ตรงกับโปรเจกต์นี้ ซึ่งก็ทำให้โปรเจกต์นี้เงียบมากเงียบไปเรื่อยๆเงียบสุดๆอ่ะ จนได้ประกาศว่าเลื่อนฉายจากปี สองพันสิบเจ็ด เป็นปี สองพันสิบแปด แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยแอน ฮาธเวย์ได้อยู่ในช่วงเจรจากับโซนี่เพื่อรับบทบาร์บี้สำหรับผมนะ คือโอเคเลย ด้วยความที่ดูหนังของแอน หลายเรื่องมาก ซึ่งเธอก็โอเคกับ บทคิดว่าเธอน่าจะรับบทบาร์บี้ได้ดี ตอนนี้คิดว่ายังไม่เริ่มถ่ายทำเลยแหละ เพราะว่าเพิ่งนักแสดงเพิ่งจะนักแสดงที่จะจะรับบทบาร์บี้ยังคือยังไม่ได้เลย แล้วจะเริ่มถ่ายทำได้ยังไงในใจตอนนี้คือคิดว่าเลื่อนฉายแน่นอน แล้วอาจจะได้ดูบาร์บี้ live action ในปี สองพันยี่สิบ หรือเร็วสุดก็ สิบเก้า เพิ่งได้คนที่จะรับบทบาร์บี้เอง ซึ่งแล้วก็แถมยังไม่ได้ confirm ด้วยนะ แค่เจรจาแค่เฉยๆเอาจริงๆด้วยความที่เป็นติ่งบาร์บี้มานานพอสมควร คือเราดูมากว่าบาร์บี้ live action นี้มันจะออกมา เป็นยังไงแล้วออกมาแล้วมันจะเป็นหนังที่ทำรายได้ได้ดีไหม เป็นที่จดจำไหม ถึงอาจจะไม่ได้ทำเงินหรือเป็นที่จดจำมาก แบบ live action ของพวกดิสนีย์ก็ตาม แต่ก็ถ้าทำออกมาแล้ว ขอให้มันดีขึ้นระดับหนึ่งให้ทางค่ายมีกำลังใจในการทำภาคต่อๆไป ซึ่งก็จะดีมาก แล้วเพื่อนๆคิดกันว่ายังไงกับ Barbie Live Action คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปอ่าน แล้วก็อาจจะตอบกลับบ้าง หรืออาจจะไม่ตอบกลับบ้าง นะครับ